สวัสดีครับ เมื่อนี้เห็นข่าวว่าเพิ่นสิขายรถไถ ติดตามติดชมเด้อ เนาะพี่น้องสตาร์ทไปมั้ง
ข่อยเมียแล้วข่อยจะเข้ากลับลูก
นี่ใจเย็นรอเด้อ ส่วนเสียงแกงเนาะเครื่องนิ่งๆอยู่เด้ ต่อเลทอย่างดี เครื่องอยู่ดีอยู่นี่แหละเกียร์กลาง นี่แหละขั้นว่าสิขายพี่น้อง เสียงแข็งนิ่งๆอยู่เด้ นี่แหละเจ้าของเรา รถหลายเด้ เราว่าสิขายเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละครับ ที่เอ็ดเก้าสิบ เกียร์กลาง ต่อต่อจาก หกสี่ศูนย์นี่สร้างหยุด <laughs> เพิ่นว่าเพิ่นอยากขายพะนะ ราคาต่อรองกันได้ <laughs> เอาก็อยู่สร้างหยุดเนาะตอนนี้ รถก็อยู่น้ำสร้างหยุดอยู่ตอนนี้ นี่แหละเพิ่นก็บ่เฮ็ดหลายดอกเฮ็ดนิดเดียว เพิ่นเฮ็ดใส่งานอยู่เด้นี่ นี่เอามาเฮ็ดพุ่นนี่ ใส่งานเละตุ่มเปวนบ่ได้ล้างนี่เอาสภาพมันดีล่ะพี่น้อง นี่แหละ พี่เอ็ดเก้าสิบ เกียร์กลาง
คมมันไหนจะมากันนะลง คมทั้ง
สภาพเดิมๆ ผู้ใดอยากซื้อผู้ใดสนใจก็ติดต่อติดตามเด้อ ที เอส เก้าสิบ อันนี้เพิ่นก็สิมาขันนั่นถังน้ำมันซื่อๆดอกนี่ ถังน้ำมันบ่แน่น ซื้อ
ท่านห้องอยิน
สายพานห้องอย่างดี
เอา เตะ
รถเฮ็ดงานรถอันนี้ไถกบเฟี้ยงพี่น้อง เพิ่นไถกบเฟี้ยงแล้ว
เดี๋ยวไปผ้าจะมีกับนาครับ
เพิ่นก็สิไปเฮ็ดงานผู้ใดสนใจก็ คอมเมนต์เข้ามาโทรติดต่อติดตามเด้อนี่ล่ะ นี่ ที เอส เก้าสิบ
อย่างไม่
เจ็ดสิบต่อรองได้ เนาะ
อย่างไม่ที่เห็นเลยล่ะ
อืมยางไม่ซี่เส้นเลยพุ่น พุ่น นี่ล่ะ นี่เอาติดต่อติดตามแล้วเด้อคอมเมนต์เข้ามายังพร้อมบอกไงพร้อมใส่งานนี่ว่าจังซี่จ้ะเราก็สิ ไปเฮ็ดงานได้นี่พอดีมาพ้อกัน <laughs> ผมก็รถผมมาใน สร้างคนเมืองคือกันก็เลยมาพ้อกันเพิ่นก็บอกกันเนาะพี่น้อง นี่ล่ะ อ่ะ เพิ่นสิขายคันนิวฮอลแลนด์ สภาพบ่เยี่ยมนี่
เออมันแน่นอนยังบ่
ล้อบ่เยี่ยม ล้อบ่เยี่ยม นี่ล่ะผู้ใดสนใจก็ คอมเมนต์เข้ามาโทษที นี่คันนิวฮอลแลนด์
ไม่เคย
บ่เยี่ยม นี่มาซ่อมรถพอกันเนาะพี่น้องเนาะนี่ล่ะ ต่อที่ถามเด้อนี่ล่ะ ที เอส เก้าสิบ ล้อนี่ใส่ได้อีกหลายปีนี่ เราซื้อมาปีไก่ล้อ เปลี่ยนปีไก่ อ่ะติดต่อติดถามนะเด้อนี่ล่ะ ที เอส เก้าสิบขาย เจ็ดสิบต่อรองได้เนาะครับพี่น้องอ่ะติดต่อติดถามมาเด้อ สวัสดีครับ